ผมจะสอนวิธีชี้นิ้วสั่งวาสนานะครับ ผมบอกได้ว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็น introduction ของคอร์สที่ชื่อว่า Hack the Future นะครับ วันที่ สอง กรกฎาคมชื่อ Hack the Future และวันนี้คือ introduction ข้อที่ หนึ่ง คือการ ตัดสินใจ ในช่วงพลังงานดีเท่านั้น หลายคนอาจจะเคยไปลงสัมมนามาเยอะมาก บอกว่าเนี่ยเราต้องตัดสินใจประสบความสำเร็จ คุณลองสังเกตดู เวลาคุณไปงานสัมมนาต่างๆ คุณจะแบบโหมีความหวังเลย กลับมาแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นคนรวย ตัดสินใจแล้วฉันจะประสบความสำเร็จ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เรา ตัดสินใจว่าเราอยากจะได้สิ่งใดนะครับ แล้วตัดสินใจในช่วงพลังงานดี ทุกอย่างที่ออกมามันจะเจ๋งหมด ทุกคนผมบอกได้เลยว่ามันจะเจ๋งหมด ผมการันตีได้นะครับ ข้อที่สองคือสิ่งที่ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้ผมการันตีได้ มีคนเขียนหนังสือออกมามีคนทำงานวิจัยแล้วว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังข่าวร้ายบ่อยๆ มันจะทำลายวาสนาของคุณทันที ผมการันตีคำพูดนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังข่าวร้ายบ่อยๆ ตาที่สามจะปิดทันที ผมสอนตาที่สามไปนะครับ โดยการบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณพลังงานดี คุณมีความสุข คุณอารมณ์ดี คุณก็จะแบบมีไอเดียต่างๆ แบบหลั่งไหลเข้ามามากมาย โอ้ น่าจะทำสิ่งนั้นนะ น่าจะทำสิ่งนี้นะ แต่พอคุณเจอข่าวร้ายเข้าไป มันจะเบรกทำให้คุณไม่กล้าทำสิ่งที่คุณจินตนาการถูกต้องไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสพข่าวร้าย ข่าวร้ายจะปิด จินตนาการของคุณ ข่าวร้ายจะปิดตาที่สามของคุณ แล้วตาที่สามอ่ะมันอยู่ในสมองคุณอยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดด้วยตรรกะ มันก็จะมีแต่ความล้มเหลวให้เห็น คนที่ฟังข่าวร้ายเยอะๆ ก็จะเกิดความกลัวแล้วไม่กล้าทำอะไร ข้อที่สามนะ คืออย่าลดขนาดความฝันเด็ดขาด คนส่วนใหญ่มักจะเชื่อปรัชญาผิดๆ ดังนั้นเวลาที่ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่ลดขนาดความฝันของผมเด็ดขาด ผมก็เลยเชียร์ เพื่อนๆทุกคนที่ฟังผมอยู่ตรงนี้ แฟนๆเพจทุกคนนะครับ ลูกศิษย์ผมทุกคน อย่าลดขนาดความฝัน อย่าลดขนาดความฝันเพื่อแลกกับความร่ำรวย คุณรวยพร้อมกับสุขภาพดีแบบอาจารย์บัณฑิตได้ คุณรวยแล้วสวยแบบคุณลุงได้ เนี่ยผมยกตัวอย่างว่าคนไทยก็มีให้เห็น แล้วคุณไปดูมีเยอะแยะมากมายเลยที่ไม่จำเป็นต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำก็สามารถรวยได้ ถ้าคุณตัดสินใจคุณว่าฉันจะไม่ลดขนาดความฝันของฉันเอง ฉันจะคงขนาดความฝันของฉัน แล้วให้จักรวาลส่งวิธีการมาง่ายกว่าเยอะ ดังนั้นคุณก็เลือกเลยว่าคุณจะเลือกแบบทำงานหนักแล้วก็สูญเสียบางสิ่ง หรือคุณจะเลือกว่าทำงานสบาย แล้วก็ได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณแค่เลือกอย่าลดขนาดความฝันของคุณเด็ดขาด เพราะผลสุดท้ายคนที่รับผิดชอบชีวิตของคุณคือตัวคุณดังนั้น คนเดียวเท่านั้นที่จะเลือกชีวิตของคุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือตัวคุณเอง ระดับความสำเร็จของคุณมันจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เพราะผมมาสอนสัมมนา ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจอีกว่าอ๋อคนดีไม่จำเป็นต้องงกก็ได้คนดีก็สามารถแบ่งปันได้แล้วมีคนถามผมเลยบอกว่า อาจารย์สอนแบบนี้คนในสัมมนาถามเลยนะลูกศิษย์ผมถามเลยว่าอาจารย์สอนแบบนี้แบบหมดเปลือกเลยอาจารย์ไม่กลัวลูกศิษย์ข้ามหน้าข้ามตาเหรอ ผมบอกว่าอย่ากลัว ที่ผมกำลังจะสอนเนี้ยชื่อสั่งจิตเปลี่ยนอนาคต ผมอยากจะบอกความลับให้ระหว่างที่ผมกำลังเตรียมเนื้อหาสัมมนาสั่งจิตเปลี่ยนอนาคตวันที่สองกรกฎาคมพอผมสอนเสร็จผมมีความรู้ เพิ่มเติมหลังจากจบสัมมนาทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วสัมมนาถัดไปที่ตาที่สามเปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้เจ๋งกว่า ความรู้ระดับ advance กว่าด้วยแต่คนที่อยากเรียนสัมมนาครั้งถัดไปชื่อมหาปัญญา มหาปัญญานี่คือต้องเรียน สัมมนานี้ก่อนถ้าไม่เรียนสัมมนาสั่งจิตเปลี่ยนอนาคตตอนเข้าไปเรียน สัมมนาชื่อมหาปัญญานะจะฟังไม่รู้เรื่องเลย เพราะถ้าเขายังไม่ยังไม่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดและเปิดตาที่สามได้ผมบอกว่าสั่งจิตเปลี่ยนอนาคตเป็นเบสิก ของการ เปิดตาที่สาม มหาปัญญาจะเป็นขั้น advance ของการเปิดตาที่สามอีกทีดังนั้นสำหรับใครก็ตามอยากจะเรียนสัมมนาวันที่สองกรกฎาคมนะครับ วี ไอ พี สามหมื่นห้าพัน บาทเต็มเรียบร้อยทุกที่นั่งแล้วตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งของโซน A ใครก็ตามนะครับอยากจะล็อกราคานะครับให้ติดต่อทีมงานผมและโอนเงินมัดจำ หนึ่งพัน บาทก่อนเลยผมทำสิ่งนี้เพื่อช่วยให้ทุกคนตัดสินใจเพราะว่าผมเคยทำสัมมนาสดมาแล้ว ที่เป็นฟรีผมรู้เลยว่าคนที่มาเรียนฟรีนะ เขาอะไม่ได้ invest เขาไม่ได้ลงทุนกับความรู้ของเขา คนที่เรียนฟรี โอกาสกลับไปสำเร็จมีไหมมีแต่น้อยและช้ามากเพราะเขาไม่ได้ invest ในตัวเขาเขาไม่ได้ลงทุนในความรู้ดังนั้นราคาสัมมนาที่ผมตั้งขึ้นและค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อทำให้ทุกคนนะรีบตัดสินใจที่จะรวยขึ้นรีบตัดสินใจที่จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งรีบตัดสินใจที่จะกลายเป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับประเทศนี้ ดังนั้นถ้าใครอยากล็อกราคาไว้นะครับติดต่อทีมงานไว้